ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเฮาก็อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ข้างหลังผมนะครับที่ ที่เฮาเห็นนะครับข้างหลังครูเบียร์นะครับ ก็คืออ่าพระธาตุเชิงชุมนะครับ เดี๋ยวเฮานะครับสิเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับผม โอเคครับก่อนอื่นก่อนอื่นนะครับก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปสักการะพระธาตุนะครับ
สำหรับท่านที่มาแล้วร่วมทำบุญทำกุศล อาจารย์ปัญญาความเยอะเชิญพระอย่าได้มีเลย
ครับผมเดี๋ยวหลังจากที่เฮาบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะครับ
เพื่อเราจะได้กราบไหว้บูชาหลวงพ่อองค์เอกและองค์พระธาตุ
เดี๋ยวครูเบียร์สิพาไปสักการะ ก่อนนะครับเราก็ค่อยสิมาเดินชมบริเวณรอบๆพระธาตุเชิงชุมนะครับผม
ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ
เดี๋ยวเฮาไปนะครับ ไหว้พระธาตุกันเลยนะครับผม
หายทุกข์หายเชิญนะครับด้านในพระวิหาร ครูบาอาจารย์ก็จะได้ประพรมน้ำพุทธมนต์และผูกข้อมือให้แก่ท่านทั้งหลายเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขอเชิญนะครับห้องน้ำห้องสุขาอยู่ทางด้าน เอาเชิญเลยครับเบื้องมุงหลังคา เชิญได้หนึ่งร้อยบาทเครื่องร่วมกระเบื้องมุงหลังคา พระโบสถ วัดงานพระศาสนาของท่านทุกประการ ขอเชิญได้เข้าไปเลยครับเข้าไปข้างในด้วยบรรยากาศ พระธาตุเชิงชุมเป็นพระธาตุที่สร้างขึ้นโดย
ครับเมื่อกี้นะครับก็ สักการะพระธาตุมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับครูเบียร์สิพาเดินชมนะครับ บริเวณรอบๆอ่าบริเวณของพระธาตุเชิงชุมนะครับโอเคครับเดี๋ยวตาม ตามมาเบิ่งเลยนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับโอเคครับ ครับอันนี้นะครับก็เป็นพระธาตุเชิงชุมนะครับที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ อ่าสำหรับพระธาตุเชิงชุมเนาะครับก็จริงๆแล้วนี่ครับที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นศิลปะล้านช้างนะครับ แต่ว่าอันที่เอ่อเป็นนะครับ ต้นต้นฉบับหรือว่าต้นกำเนิดที่ที่เป็นของแรกๆนะครับ ก็คือ นะครับ จะอยู่ข้างในนะครับ จะเป็นพระธาตุ ที่สร้างนะครับ อันที่เราเห็นขาวๆนี่สร้างครอบพระธาตุตัวเก่าเนาะครับสำหรับพระธาตุเชิงชุมก็ อ่าเป็นนะครับ พระธาตุนะครับที่ อ่าสร้างนะครับครอบ นะครับรอยพระบาทนะครับ รอยพระบาทนะครับ พุทธบาทเนาะครับไว้นะครับ อยู่ข้างในตรงนั้นนะครับ โอเคครับที่เราเห็นตรงขาวๆนี่นะครับ ก็คือสร้างครอบใหม่นะครับ ครับผม เขานมัสการพระธาตุเชิงชุมนะครับ
ครับ สกลสกลพระธาตุเชิงชุม
ครับผมสำหรับนะครับความเชื่อนะครับอ่าในการมาสักการะบูชาพระธาตุเชิงชุมนะครับ ก็มีความเชื่อว่าถ้าผู้ใดนะครับได้มา สักการะบูชาพระธาตุเชิงชุมแล้วนะครับ พี่น้องก็ อ่าชีวิตนะครับก็สิพ้อแต่ความสุขความเจริญนะครับ จะปราศจากนะครับโรคภัยไข้เจ็บหรือภยันอันตราย รวมไปถึงนะครับอ่าจะค้าขายเนาะครับชีวิตจะดีขึ้น การค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็นอกจากอ่าตรงพระธาตุเชิงชุมแล้วนะครับก็ยังมีบริเวณรอบๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูเบียร์สิพาไปเบิ่งเนาะครับว่ามีหยังแหน่เนาะ นี่ครับถัดถัดจากพระธาตุมานะครับก็จะมี ที่เป็นน่าจะเป็นวิหารหรือเป็นพระอุโบสถประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวครูเบียร์สิพาย่างไปเบิ่งนะครับ พี่น้องว่ามีหยังแหน่ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ พี่น้อง อ่าถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากขอเชิญชวนนะครับมา มาเที่ยวเนาะพระธาตุเชิงชุมมาสักการะนะครับก็เป็นของดี นะครับ เป็นพระธาตุนะครับ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้หน้าวิหารนะครับ ครับหน้าวิหารตรงนี้นะครับ อุโบสถตรงนี้เนาะก็มีอันนี้ผู้เบียบบ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นหยังนรสิงห์หรือหยังนี่นะครับ ประมาณนี้เนาะครับ นะครับ ครับนอกจากอ่ามีพระธาตุเชิงชุมแล้วนะครับ บริเวณรอบๆพระธาตุนะครับก็มีสิ่งต่อไปนี้นะครับก็คือนะครับเสานะครับจำลองเนาะจำลองเสานะครับของพระเจ้าอโศกนะครับ นะครับ ที่เราก็สิเห็นเป็นอ่ารูปสิงห์อยู่เทิงๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวนะครับครูเบียร์สิพาเขาไปไหว้พระเยอะครับในในวิหารนะครับ เดี๋ยวตามครูเบียร์มาเลยนะครับมาครับ ครับผมถ้ามีโอกาสนะครับครูเบียร์ก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกทุกท่านนะครับมานะครับ อย่าเที่ยวนะครับนมัสการเนาะพระธาตุเชิงชุมนะครับ ที่จังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณครับผมและอย่าลืมนะครับ อี พี หน้าเราจะไปไหนนะครับ สถานที่ไหนต่อไปนะครับ ฝากติดตามด้วยครับผม